วิธีการหาระยะแขนค้ำบานกระทุ้ง อันเนี้ยดัดแปลงมากเลยเพราะว่าบานมันสูงแค่ สี่สิบ เซนมันจะใส่บานพับ four bar ไม่ได้ หรือบางคนเรียกบานพับวีโก้นะ เพราะว่ามันจะไปทับกับตัวแขนค้ำเราก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมขอเลือกแขนค้ำนะครับ ส่วนบานพับก็จะเปลี่ยนไปใช้บานพับ hinge แทน แต่ว่าเราพลิกมาไว้ด้านบน หลังจากที่ผมทำมาหลายชุดแล้วนะ ชอบเอาตัวด้านใหญ่นะครับติดไว้ที่บานตัวเล็กเนี่ยติดไว้ที่เฟรม แล้วก็หันเขี้ยวนะครับเขี้ยวที่มันโผล่มาเนี่ยหันขึ้นบนด้วย ตัวเต็มของแขนค้ำนะครับ ผมจะให้มันเสมอกับตัวเฟรมกล่องก้านแล้วเวลาจะหาจุดยึดตรงบานผมจะทาบเอาก่อน โดยทาบตอนที่ตัวแขนค้ำมันหุบลงมา เสร็จปุ๊บก็ mark ไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าจุดจะยึดตัวบานมันจะอยู่ตรงไหน จริงๆ ผมมีวิธีการหานะ ผมทาบมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราใช้โปรไฟล์ ทรี ดี อลูมิเนียมนะ ดึงจากตัวฝั่งในบ้านอะมา สาม เซนนะครับ ก็จะได้ตัว center ของตัวจุดยึดสกรูแล้ว แล้วเราก็เอาแขนค้ำเนี่ยมา mark วงจุดไว้เลยครับ แล้วก็เจาะที่จุดนั้นแหละ แล้วก็ยึดแขนค้ำได้เลย มันจะมีแขนค้ำสองข้างใช่ไหมครับ เทคนิคผมก็คือตั้งข้างหนึ่งอะแล้วก็กดลงมาให้สุดก่อน ส่วนอีกข้างหนึ่งอะเราทำให้เฟืองมันสุดอะแล้วเราค่อยยึดให้มันแน่น ชุดนี้รวมเฟรมมีอยู่ สี่สิบ กว่าเซน ถ้าได้สัก ห้าสิบ เซนนี่ผมว่าองศาเปิดนี่สวยเลย หรือถ้ามันมีแขนค้ำที่มันเล็กกว่า สิบ นิ้วอะผมว่าน่าจะแบบสวยกว่านี้แหละ